เปลี่ยนอัตราส่วนวิดีโอจากขนาดแนวนอน สิบหกต่อเก้า แบบนี้นะคะ ให้กลายเป็นขนาดแนวตั้ง เก้าต่อสิบหก แบบนี้ทำได้ง่ายๆด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะวิดีโอขนาดแนวตั้งหรือว่าขนาดแบบ เก้าต่อสิบหก เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ใช้งานเองนะที่ใช้โทรศัพท์มือถือในการรับชมวิดีโอมากขึ้นนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าของแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Shorts นะคะเขาก็สนับสนุนวิดีโอแบบแนวตั้งเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อิงจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนอัตราส่วนวิดีโอค่ะจากแนวนอนเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน Capcut นั่นเองค่ะ เป็นแอปตัดต่อในเครือของ TikTok นะคะ แล้วก็เป็นแอปฟรีค่ะ ไม่มีลายน้ำนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอป Capcut นะ ให้เข้ามาใน Play Store หรือ App Store ก่อนค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Capcut นะคะ C U T ไม่ใช่ C A P Cap นะคะ C U T Cut ค่ะ อันแรกเลยนะคะ หน้าตาของแอปก็จะเป็นรูปคล้ายๆกรรไกรนะคะ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยค่ะ หน้าตาของแอปก็จะไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนค่ะ จะแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ part บนเนี่ยคือกดบวกเนาะ แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ ส่วนอันข้างล่างเนี่ยก็คือโปรเจกต์ที่เราทำการตัดต่อค้างไว้นะคะ แล้วก็ให้เรามากดที่โปรเจกต์ใหม่ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาวิดีโอของเราเนี่ยเข้ามาในแอปตัวนี้ได้เลย ข้อดีของแอป Capcut นะคะ คือเราสามารถเอาวิดีโอเข้ามาหลายๆไฟล์ได้ในครั้งเดียวเลยนะคะ โดยการกดจิ้มค่ะ ก็จะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ โอเค ถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะ ให้เรากดคำว่าเพิ่มข้างล่างได้เลยค่ะ ขนาดวิดีโอที่ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วนแบบต้นฉบับเลย อย่างเช่นของอิงเนาะ ก็จะเป็นขนาดแนวนอน สิบหกต่อเก้า นะคะ แล้ววิธีการที่เราจะเปลี่ยนขนาด ก็ให้เรามากดตรงเมนูข้างล่างนะคะ เลื่อนไปจนเจอคำว่ารูปแบบ ตรงนี้เขาก็จะมีขนาดอัตราส่วนวิดีโอมาให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ เราจะเลือกแบบเป็นขนาด เก้าต่อสิบหก นะคะ ก็คือขนาดแนวตั้ง เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ วิดีโอของเรานะคะ จากที่เป็นขนาดเต็มจอในแนวนอนนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวนอนในวิดีโออัตราส่วนแนวตั้ง วิธีการที่จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยเต็มจอแนวตั้งนะคะ ก็ให้เรามากดตรงตรงหน้าจอ Preview ตรงนี้นะคะ ใช้สองนิ้วขยายหุบแบบนี้ค่ะ เหมือนการซูมรูปเข้าออกนะคะ แต่ว่าเราจะซูมที่วิดีโอแทนนะ เขาก็จะมีเส้นบรรทัดแล้วก็องศามาให้ด้วยนะคะ ทีนี้ก็ให้เราลองมาเล่นดูนะคะ กดเล่นตรงนี้นะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนขนาดวิดีโอนะคะ อิงแนะนำว่าให้เราเอาวิดีโอก้อนที่เราตัดต่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว Export ไปก่อน Render ออกไปก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาวิดีโอก้อนนั้นเข้ามาไว้ในแอปตัวนี้ เหตุผลนะคะก็คือว่าอย่างตัวอย่างนี้ค่ะ อิงใส่วิดีโอเข้ามาหลายก้อนเลยเนาะ แล้วการที่อิงเปลี่ยนขนาดวิดีโอก้อนแรกเนี่ย โอเคเรียบร้อยได้นะคะ แต่วิดีโอก้อนที่เหลือเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องถ่างวิดีโอให้เต็มขนาด เก้าต่อสิบหก แบบนี้กับทุกๆวิดีโอเลยนะ ซึ่งเป็นการกินเวลาพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอัตราส่วนวิดีโอ เราจะต้องตัดต่อวิดีโอทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อย export ออกไปรวมเป็นก้อนเดียวกันค่ะ จากนั้นก็ค่อยเอามาเปลี่ยนขนาดวิดีโอครั้งเดียวจบค่ะ พอเราเปลี่ยนขนาดอัตราส่วนวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยให้เราใช้นิ้วเลื่อนตรงไทม์ไลน์หรือตรงพื้นที่สีดำข้างล่างตรงนี้ค่ะ เลื่อนให้เส้นสีขาวนะคะ มาตรงข้างหลังสุดของวิดีโอค่ะ เขาจะมีชื่อแอปพลิเคชันติดอยู่นะคะ เราก็สามารถลบออกได้ค่ะ โดยการกดที่ชื่อแอปพลิเคชันตรงไทม์ไลน์นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ลบข้างล่างค่ะ วิธีการส่งออกวิดีโอนะคะ ให้เรามากดตรงรูปลูกศรชี้ขึ้น ตรงนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ตั้งค่าความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบพี กับอัตรา frame rate อยู่ที่ สามสิบ ค่ะ จากนั้นเนี่ยให้เรากดส่งออกได้เลย เวลาที่เราส่งออกวิดีโอนะคะ เราก็พยายามอย่าให้หน้าจอดับนะ จากที่เราได้ดูวิธีการเปลี่ยนขนาดมานะคะ เราจะเห็นว่ามันคือการ crop วิดีโอค่ะ จากแนวนอนให้เป็นแนวตั้งเนาะ ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าไฟล์ต้นฉบับของเราอะไม่ได้ถ่ายออกมาด้วยความละเอียดสูงเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราเอามาเปลี่ยนเป็นแนวตั้งแบบนี้เนี่ย ความละเอียดก็จะลดลงนะคะ ภาพก็จะดูเหมือนจะแตกแตกขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนที่เราถ่ายคลิปอะค่ะ เรารู้แล้วว่าเราจะถ่ายเพื่อลง tiktok หรือว่าจะถ่ายเพื่อลง YouTube Shorts เนี่ย เราก็ถ่ายแนวตั้งไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะถ่ายแนวนอน เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเอาไปลง tiktok ดีไหม คือยังไม่รู้ว่าจะเอาไปลงแพลตฟอร์มไหนกันแน่เนาะ ก็แนะนำให้เลือกความละเอียดที่สูงที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่ากล้องของเราเนี่ยถ่ายด้วยความละเอียดสูงแบบ โฟร์ เค ได้เนี่ยก็ยิ่งดีเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องอิงคัทตัดคลิปค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนค่ะ เราพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ YouTube นะคะเขาก็สามารถอัปโหลดวิดีโอแบบแนวตั้ง แล้วก็แสดงผลแบบแนวตั้งได้เลยนะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการโชว์วิวทิวทัศน์อะไรข้างหลังมากเนาะ เราก็ถ่ายแบบแนวตั้งได้ค่ะ เจ็บปากเป็นร้อนไหมไม่มอง